วิธีชงชาเขียวกาแฟแก้ว 22 ออนซ์ชงยังไง มาดูกันเลย สูตรนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการชงน้ำไว้กินไว้ขายและคนฝึกชงน้ำใหม่ๆ ด้วยนะครับ ส่วนผสมของเรามีดังนี้เลย ผงชาเขียวตรามือ 1 ช้อนครึ่ง หรือประมาณ 15 กรัม ชั่งแบบนี้เลย ครีมเทียมข้นหวานตราคาร์เนชั่น 50 ml นมข้นจืดตราคาร์เนชั่น 50 ml น้ำร้อน 150 ml เนสกาแฟเล็กครับ ครึ่งช้อนโต๊ะ มาเริ่มทำกันเลยนะครับ เติมน้ำร้อนลงไปในผงชาของเรา 150 ml เพื่อที่จะสกัดเบสชาให้ได้ 100 ml ตั้งเวลาอบชาไว้ที่ 5 นาที ระหว่างนี้เราจะมาทำกาแฟไว้โรยข้างบนกันนะครับ ใส่ผงกาแฟของเราลงไปในแก้วตวง แล้วเติมน้ำร้อนให้ได้ 50 ml เมื่อเราอบชาจนครบเวลาแล้วก็กดปุ่มสกัดเอาเบสชาของเราออกมาได้เลย เราจะได้เบสชาอยู่ที่ 100 ml แล้วเติมด้วยครีมเทียมข้นหวานและนมข้นจืดที่เราได้เตรียมไว้ คนให้ส่วนผสมทั้งหมดละลายเข้ากัน แล้วเทใส่ในน้ำแข็งแก้ว 22 ออนซ์ ตักน้ำแข็งเติมใส่ให้เต็มก่อน เพื่อที่เราเทกาแฟลงไปจะได้สวยงามนะครับ เมื่อตักน้ำแข็งใส่เต็มแล้วก็ราดด้วยน้ำกาแฟของเรา แค่นี้ก็ได้ชาเขียวกาแฟอร่อยๆ ไว้กินไว้ขายง่ายๆ กันแล้วนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดหัวใจ กดติดตาม คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป บันทึกไว้ดูทีหลังให้ด้วยนะครับ